สวัสดีค่ะเด็กๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ค่ะในรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะวันนี้เรามาเจอกับครูเบย์อีกแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ EP ที่ผ่านมาเด็กๆทำได้ไหมคะแบบฝึกหัด ทำได้ใช่ไหมคะเก่งมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเรายังคงเรียนอยู่ในบทที่ 2 ค่ะแต่จะเป็นหัวข้อเรื่องอะไรกัน เรามาทบทวนเนื้อหาของครั้งที่แล้วกันก่อนนะคะ สำหรับเรื่องที่แล้วจะเป็นการหาผลบวกโดยการวาดรูปใช่ไหมคะทีนี้เด็กๆมาดูข้อนี้กันค่ะ2บวก5แปลว่าครูเบจะต้องวาดรูปจำนวนแรกคือกี่รูปคะเด็กๆใช่แล้วค่ะ2รูปจากนั้นครูเบต้องวาดเพิ่มอีกกี่รูปคะเด็กๆอีก5รูป ทีนี้เรามาเริ่มนับพร้อมกันเลยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 2บวก5เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆเท่ากับ7ค่ะเป็นไงคะยากไหม ไม่ยากเลยใช่ไหมคะอันดับแรกเด็กๆจะต้องวาดรูปออกมาได้ก่อนเมื่อเด็กๆวาดรูปออกมาได้แล้วเด็กๆค่อยนับนะคะว่ารูปที่เด็กๆวาดทั้งหมดมีจำนวนกี่รูปนั่นเองค่ะ ไปดูต่อข้อที่2ค่ะเด็กๆมะม่วงดิบ5ผลคุ้นๆไหมคะ มะม่วงดิบ5ผล กับมะม่วงสุก2ผลรวมกันเป็นมะม่วงกี่ผล มาดูกันเลยค่ะมะม่วงดิบ5ผลมะม่วงสุก2ผลนำมารวมกัน เริ่มนับเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7เป็นจำนวนกี่ผลคะเด็กๆ7ผลใช่ไหมคะแปลว่า5รวมกับ2เท่ากับ7และสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้คือ5บวก2เท่ากับ7ค่ะง่ายไหมคะสำหรับเนื้อหาครั้งที่แล้วสำหรับวันนี้เราจะเรียนในหัวข้อที่4ค่ะ เกี่ยวกับเรื่อง0กับการบวกค่ะ ทีนี้ครูเบลถามเด็กๆก่อน0มีความหมายว่าอะไรคะเด็กๆ0หมายถึงณตรงนั้นหรือที่ตรงนั้นไม่มีอะไรอยู่เลยใช่ไหมคะนั่นคือ0ทีนี้มาดูค่ะว่า0เกี่ยวอะไรกับการบวกค่ะเด็กๆมาดูกันเลยนะคะ มาดูโจทย์ข้อนี้กันเลยค่ะเด็กๆเขาบอกว่ามีตุ๊กตาหมีอยู่บนโต๊ะตัวแรก5ตัว จากนั้นโต๊ะตัวที่2มีตุ๊กตาหมีไหมคะเด็กๆถ้าไม่มีแปลว่าต้องเป็นจำนวนอะไรแล้วคะเด็กๆจำนวนเป็น0ค่ะเก่งมากเลยเด็กๆสังเกตดูนะคะ เด็กๆจะต้องนำตุ๊กตาหมีมารวมเอาไว้ที่โต๊ะตัวสุดท้ายค่ะ เด็กๆมานับพร้อมกันเลยนะคะ ว่ามีจำนวนตุ๊กตาหมีกี่ตัวค่ะ 1 2 3 4 5 มีจำนวนกี่ตัวคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ 5 ตัว แปลว่า จากรูปด้านบนเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้คือ5บวก0เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ หรือ5บวก0เท่ากับ5ทำไมถึงเป็น5บวก0เท่ากับ5คะเด็กๆ เพราะว่า5ตัวแรกเกิดจากอะไรคะเด็กๆ เกิดจากตุ๊กตาหมีที่มีอยู่กี่ตัวเอ่ยโต๊ะตัวแรก5ตัว จากนั้นรวมกันคือเครื่องหมายอะไรคะเด็กๆ คือเครื่องหมายบวกค่ะ จากนั้น0ตัวที่2ค่ะเด็กๆ เกิดจากอะไรคะ เกิดจากโต๊ะตัวที่2มีตุ๊กตาอยู่ไหม ไม่มีแปลว่าแทนด้วยจำนวนอะไรคะ แทนด้วย0จากนั้นนำโต๊ะตัวที่1และตัวที่2มารวมกันคำว่ารวมกันแล้วเป็นคำตอบคือเครื่องหมายเท่ากับนั่นเองค่ะ แล้วเท่ากับกี่ตัวคะเมื่อกี้นับไปแล้วคือเท่ากับ5ตัวนั่นเองค่ะ ง่ายไหมคะ ง่าย ดังนั้นมีตุ๊กตาหมีอยู่บนโต๊ะทั้งหมด5ตัวนั่นเองค่ะ ทีนี้ไปดูต่อนะคะ เด็กๆดูสิคะ ตอนนี้มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนถืออะไรอยู่เอ่ย กล่องดินสอใช่ไหมคะ แล้วมีเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ยื่นอะไรมาให้เพื่อนคะลูก ยื่น ดินสอมาให้1แท่งใช่ไหมคะ เด็กๆคิดว่าเด็กผู้ชายคนนี้เป็นคนยังไงคะลูก มีน้ำใจใช่ไหมคะ แบ่งปันให้เพื่อนทำไมถึงครูแบบว่าแบ่งปันให้เพื่อน เพราะว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าเขาไม่มีดินสอใช่ไหมเอ่ย ใช่แล้ว ถ้าเพื่อนบอกว่าเราไม่มีดินสอเธอ เด็กๆจะทำไงคะ เด็กๆก็จะให้เพื่อน ยืมดินสอของตัวเองใช่ไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เด็กๆต้องเป็นคนมีน้ำใจนะคะ จากนั้นเขาบอกว่าไม่มีดินสอ ทำไงเอ่ย เพื่อนบอกว่าผมให้ยืมครับ แปลว่ามีดินสออยู่0แท่งทำไมถึง0แท่ง เพราะว่าในกระเป๋าเราไม่มีเลย จากนั้นเพื่อนให้1แท่งรวมเป็นดินสอ1แท่งใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้คือ0บวกกับ1ทำไมถึงเป็น0บวกกับ1เพราะว่า0คือไม่มีดินสออยู่เลยในกล่องดินสอนั้นใช่ไหมคะ บวกเกิดจากอะไร บวกเกิดจากเพื่อนให้มา ใช่ไหมเอ่ย เพื่อนให้มา จากนั้น1เกิดจากอะไร เพื่อนให้มา1เล่ม เท่ากับ1โอเคไหมคะ ง่ายไหม ง่ายนะ ทีนี้มาดูต่อเลยค่ะ มีกล่องดินสออยู่2กล่องค่ะเด็กๆกล่องแรกมีดินสออยู่ไหม ไม่มีดินสออยู่เลยกับกล่องที่2สีเหลืองค่ะกล่องสีเหลืองมีดินสออยู่ไหมมีอยู่4แท่งค่ะจากนั้นเขาบอกว่ารวมเป็นดินสอ4แท่ง เด็กๆลองเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์มาให้กับครูเบลหน่อยสิคะ ตอนนี้สีชมพูมีไหมเอ่ยไม่มีแปลว่าแทนด้วยเลขอะไรคะไม่มีแทนด้วยเลข0ค่ะจากนั้นบวกกับ ในกล่องสีเหลืองมีอยู่4รวมกัน0บวก4เท่ากับ4นั่นเองค่ะเก่งมากต่อมาดูตัวอย่างข้อถัดมาค่ะ เขาอยู่ที่ไหนเอ่ยเด็กๆเหมือนกับห้องสมุดใช่ไหมคะเด็กๆ3คนนี้เขาไปอ่านหนังสือกันค่ะเด็กๆเขาบอกว่าเด็กดีมีระเบียบอ่านแล้วเป็นยังไงคะหนังสืออ่านแล้ว เก็บเข้าตู้ให้เรียบร้อยทีนี้มาดูกันค่ะเด็กผู้หญิงคนแรกเขาบอกว่า ตู้หนังสือชั้นบนมีนิทานอยู่6เล่ม เด็กผู้ชายบอกว่าชั้นล่างมี0เล่ม เด็กๆดูสิคะทำไมเด็กผู้ชายบอกว่าชั้นล่างมี0เล่มเพราะว่าชั้นล่างมีหนังสืออยู่ไหม ไม่มีหนังสืออยู่แปลว่าเท่ากับจำนวนคือ0นั่นเองค่ะจากนั้นเด็กผู้หญิง ถามว่ารวมเป็นกี่เล่มทีนี้เด็กๆช่วยกันทายดูสิคะว่ารวมเป็นกี่เล่ม เด็กๆจะเขียนประโยคสัญลักษณ์นั้นได้คืออะไรคะ6บวก0เท่ากับ6ค่ะเก่งมากเลย เด็กๆลองมาดูโจทย์หน้านี้กันนะคะแต่ก่อนอื่นก่อนเราจะทำแบบฝึกหัดเราจะต้องอ่านโจทย์ก่อนนะคะเด็กๆโจทย์บอกว่าเติมตัวเลขแสดงจำนวน เติมตัวเลขแสดงจำนวนมาดูข้อที่1กันค่ะ0บวก6เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ0บวก6เท่ากับ6ใช่ไหมคะจากนั้นดูต่อข้อที่2ค่ะ0บวก5เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆเท่ากับ5ค่ะเก่งมากเลยต่อมาค่ะโจทย์ในข้อที่3 0บวก1เท่ากับ1ค่ะเก่งมากเลยต่อมาข้อที่4ค่ะ8บวก0เท่ากับ8ค่ะ เด็กๆคะเด็กๆสังเกตดูสิคะตั้งแต่ข้อ1ข้อ2ข้อ3และก็ข้อ4เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าเด็กๆพอจะมีเทคนิคในการทำเรื่องนี้ไหมคะ บางคนรู้แล้วใช่ไหมคะ บางคนก็ยังงงอยู่ทีนี้ครูเบลจะมีเทคนิคมาให้กับเด็กๆค่ะเด็กๆจำเอาไว้เลยนะคะไม่ว่าจำนวนใดบวกกับ0ก็จะได้จำนวนเดิมค่ะ ไม่ว่าจำนวนใดนะคะบวกกับ0ก็จะได้จำนวนเดิมค่ะ เด็กๆสังเกตดูสิคะ0บวก6เราก็ยังตอบอะไรคะเด็กๆเราก็ยังตอบ6เหมือนเดิมจริงไหมคะจากนั้น0บวกกับ5เราก็ยังคงตอบ5เหมือนเดิมใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ0บวกกับ1เราก็ยังตอบ1เหมือนเดิมใช่ไหมคะแล้วข้อสุดท้ายค่ะ8บวก0ก็ยังเท่ากับ8เหมือนเดิมแปลว่า0มีค่าไหมคะเด็กๆถ้านำมาบวกกัน0เมื่อนำมาบวกกับจำนวนใดก็จะได้กับจำนวนนั้นแปลว่า0ไม่มีค่านะคะถ้าอยู่ในหลักหน่วยค่ะ ทีนี้วันนี้เราได้เรียนรู้กันในเรื่องของ0กับการบวกใช่ไหมคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้คือจำนวนใดบวกกับ0หรือ0บวกกับจำนวนใดผลบวกจะเท่ากับจำนวนนั้นเหมือนทริคที่ครูเบียร์บอกกับเด็กเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะ
สำหรับวันนี้นะคะครูเบลอยากจะฝากแบบฝึกหัดให้กับเด็กๆนะคะทำในเล่มเดิมเลยค่ะแบบฝึกหัดเล่มที่1หน้าที่52และก็53นะคะแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ